สวัสดีครับ พบกับผมพร้อมบวกนะครับ วันนี้อยู่ในเว็บ Settrade นะครับ วันนี้จะพามาดูตลาดเซ็ตในบ้านเรานะครับ ซึ่งวันนี้ก็ ตลาดก็เป็นขาลงนะครับ ถือว่าร่วงเลยนะครับ จาก 1,648 นะครับ .46 ร่วงลงมาถึง 1,610.61 เลยนะครับ ถือว่าร่วงหนักมากนะครับ เซ็ตนะครับก็ลบ 37.85 นะครับ เซ็ต50ลบ 25.67 และเซ็ต100นะครับก็ลบ 57.59 เลยนะครับ ถือว่า ลบเยอะเลยนะครับ ตลาด MAI ก็ลบ 6.49 นะครับ ซึ่งสาเหตุก็มาจากนะครับโควิดสายพันธุ์ใหม่นะครับ ชื่อโอไมครอนนะครับ เป็นเชื้อกลายพันธุ์ที่น่ากังวลนะครับ องค์การอนามัยโลกหรือ ชื่อย่อนะครับ WHO นะครับ ตั้งชื่อโควิดสายพันธุ์ใหม่ตัวนี้นะครับว่า โอไมครอนนะครับ พบในแอฟริกาใต้นะครับ ซึ่งในวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะที่ปรึกษาทางด้านเทคนิคด้าน วิวัฒนาการเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับ ถูกเรียกประชุมเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน เพื่อประเมินสถานการณ์ระบาด ของโควิดสายพันธุ์ใหม่นะครับ ซึ่งองค์กรอนามัยโลก ได้รับรายงานการพบไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ครั้งแรกในแอฟริกาใต้นะครับ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ จากหลักฐานต่างๆนะครับบ่งชี้ว่าไวรัสชนิดนี้นะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่อันตราย ในทางระบบวิทยา ขออภัยครับในทางระบาดวิทยานะครับ ทางคณะที่ปรึกษาจึงแนะนำ WHO ว่าไวรัสสายพันธุ์นี้ ควรได้รับการประกาศให้เป็น เชื้อกลายพันธุ์ที่น่ากังวล และได้ประกาศให้ เชื้อชนิดนี้นะครับ เป็นเชื้อกลายพันธุ์ที่น่ากังวล ชื่อ โอไมครอนนะครับ ก็ สาเหตุหลักๆก็มาจาก เชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะครับ จึงทำให้ตลาดเซ็ตร่วงลงมานะครับ ก็สำหรับนักลงทุนก็ ตั้งสติให้ดีๆนะครับ ก็ ดูแล้วอาจจะร่วงกว่านี้นะครับ ก็รอดู ในวันจันทร์หน้านะครับ ว่าตลาดเซ็ตจะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ มา เล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นี้นะครับ เนื่องจาก โควิดตัวใหม่นะครับ สายพันธุ์ใหม่นะครับ ทำให้เซ็ตร่วงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ